อันนี้เป็นเครื่องปั๊มฟอยล์นะครับ ปั๊มฟอยล์ฮอสนะครับ ตัวหนังสือสีทองทองอะไรเงี้ยครับ สีทอง สีเงิน สีแดง สีน้ำเงิน อันนี้เป็นรุ่น SD หนึ่งศูนย์หก บี สำหรับปั๊มพวกตะกร้า หรือปั๊มลังพลาสติกนะครับ ปั๊มลังพลาสติกแบบนี้ครับ เออ หรือเป็นของอย่างอื่นก็ได้ ตลับ เครื่องสำอาง หรืออะไรก็ได้ครับ อืม อืม นี่ตัว ทดลองนะครับ อืม นี่เราต้องตั้งเครื่องให้ดีนะครับ ตั้งน้ำหนักให้ดีอะไรให้ดี มันจะจมละลายพลาสติกลงไปเลย อืม ครับสยามไดคัทนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า หก ศูนย์ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ ติดต่อคุณตี๋นะครับ จากสยามไดคัท